ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review ช่องที่คุณไว้ใจได้สำหรับข้อมูลเชิงลึก ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ และการรีวิวที่ตรงไปตรงมาของยานพาหนะรุ่นใหม่และน่าตื่นเต้นที่สุดในโลกยานยนต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถผู้สนใจซื้อหรือแค่คนที่ชื่นชอบเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรอันทรงพลัง ที่นี่คือจุดหมายของคุณสำหรับการอัปเดตแบบครบถ้วนทุกแง่มุมของยานพาหนะที่เป็นกระแส วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย 2025 53K King Stallion สุดยอดเครื่องจักรกลทางอากาศที่มาพร้อมสเปคและสมรรถนะระดับตำนาน CH53K King Stallion ปี 2025 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือก้าวกระโดดด้านวิศวกรรมที่ยกระดับการใช้งานในภารกิจทางทหารอย่างแท้จริง พัฒนาเพื่อรองรับภารกิจขนส่งหนักของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา เครื่องนี้ทรงพลังและอเนกประสงค์ในทุกมิติ ด้วยความสามารถในการบรรทุกที่สูงกว่ารุ่นก่อนอย่าง CH-53E Super Stallion อย่างมีนัยสำคัญมันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ขององค์การขนส่งทางอากาศ และสนับสนุนภารกิจในสนามรบ มาพูดถึงเรื่องพลังงานและสมรรถนะกันก่อน หัวใจของ CH-53K คือเครื่องยนต์ Turboshaft General Electric T408 GE400 จำนวน 3 เครื่องยนต์แต่ละเครื่องให้กำลังประมาณ 7,500 แรงม้ารวมกันแล้วสามารถยกของหนักภายนอกได้สูงถึง 36,000 ปอนด์ซึ่งมากกว่าที่เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปหลายเท่าตัวทำให้สามารถขนย้ายยานพาหนะคอนเทนเนอร์และอุปกรณ์หนักต่างๆได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ใช่แค่พลังเท่านั้นที่โดดเด่น CH-53K ยังออกแบบมาเพื่อความเสถียรความปลอดภัยและความยืดหยุ่นด้วยระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ขั้นสูงช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้นและลดภาระนักบินในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ห้องนักบินทันสมัยพร้อมหน้าจอดิจิทัลและระบบควบคุมที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน เพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจและลดความเหนื่อยล้าระหว่างการปฏิบัติการระยะยาว หนึ่งในจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความสามารถในการปรับตัวของเครื่องนี้ ห้องโดยสารกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างมากทำให้การโหลดสัมภาระเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถรองรับที่นั่งสำหรับขนส่งกำลังพลได้หลากหลายรูปแบบ พร้อมทั้งมีระบบป้องกันภัยเช่นเกราะกันกระสุนและระบบป้องกันอินฟราเรด เพิ่มความอยู่รอดในการปฏิบัติภารกิจในเขตสงคราม สำหรับเทคโนโลยีที่อัปเกรดมาในรุ่นปี 2025 นี้ได้แก่ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารล่าสุด ทำให้สามารถประสานงานกับกำลังภาคพื้นดิน กองเรือและศูนย์บัญชาการได้อย่างราบรื่น พร้อมทั้งมีระบบตรวจสอบและวิเคราะห์สภาพเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ช่วยลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานของเครื่อง ซึ่งสำคัญมากสำหรับภารกิจที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์อย่างต่อเนื่อง ด้านความประหยัดเชื้อเพลิง CH53K ก็ทำได้ดีขึ้นเช่นกันแม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ก็มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์และเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพทำให้ใช้น้ำมันน้อยลงในการปฏิบัติภารกิจระยะไกล ซึ่งช่วยยืดระยะปฏิบัติการโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ใบพัดของ King Stallion เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นใช้วัสดุคอมโพสิตที่ทนทานและออกแบบมาเพื่อให้ยกได้มาก และทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย อีกทั้งยังช่วยลดเสียงรบกวนมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องการความเงียบและความลับ รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมระบบวางแผนภารกิจและระบบรับรู้สถานการณ์ขั้นสูง สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยบัญชาการแบบเรียลไทม์และมีระบบนำทางด้วย GPS อย่างแม่นยำไม่ว่าจะใช้ในพานกิจการรบการช่วยเหลือภัยพิบัติหรือภารกิจด้านมนุษยธรรมเครื่องนี้ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ที่ต้องการทั้งความแม่นยำและพลังมหาศาล อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการใช้งานร่วมกับเรือรบ CH53K สามารถขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกได้อย่างง่ายดายทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในทะเลหรือเขตห่างไกลได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น เพิ่มศักยภาพการเคลื่อนกำลังร่วมในสงครามยุคใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับทีมซ่อมบำรุงและช่างเครื่องก็จะรู้สึกได้ถึงความสะดวก เพราะตัวเครื่องออกแบบให้สามารถเข้าถึงจุดต่างๆได้ง่ายพร้อมระบบที่แยกเป็นโมดูลช่วยให้การซ่อมบำรุงเป็นไปอย่างรวดเร็ว และลดเวลาที่เครื่องต้องจอดนิ่ง ซึ่งแปลว่าเครื่องจะมีเวลาใช้งานในภารกิจได้มากขึ้น ณ ปี 2025 นี้ CH53K ไม่ได้ใช้เฉพาะในกองทัพสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังเป็นที่สนใจของชาติพันธมิตรที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ยกของหนักระดับสูงสำหรับปฏิบัติภารกิจร่วม หรือภารกิจเฉพาะกิจของตนเองด้วยความสามารถในการยกที่เหนือกว่า โครงสร้างที่ทนทานและระบบที่ล้ำสมัย CH53K จึงเป็นมาตรฐานใหม่ของเฮลิคอปเตอร์ทางทหารที่ยากจะหาใครเทียบได้ โดยสรุปแล้ว 2025 53K King Stallion ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแต่มันคือตัวแทนของอนาคตในการขนส่งทางอากาศ ด้วยพลังที่ไร้ขีดจำกัดระบบเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและความพร้อมที่หลากหลายในการใช้งาน ไม่ว่าจะขนรถถังหรือให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเขตภัยพิบัติ เครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือการผสมผสานของพลังและความแม่นยำที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ล้ำหน้าที่สุดบนท้องฟ้าในวันนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวเชิงลึกแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบิน อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Review เพื่อรับชมรีวิวที่ละเอียดซื่อตรงและเป็นมืออาชีพแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ